สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับวันนี้แม่ฮู้เฮ็ดให้กินเนาะมื้อนี้
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า วันนี้ว่าสิซุปหน่อไม้จ้าซุปหน่อไม้แล้วก็สิป่นปลาทูจ้า
เมนูแม่ฮู้ครับมื้อนี้ มีป่นปลาทูครับพี่น้อง
จ้า กินกับผักนี่ละจ้า นี่ละจ้า
จานผักจานบางใหญ่พี่น้อง
จ้า ป่นปลาทูกันนะจ้า
เดี๋ยวป่นปลาทูครับ
อยู่บ้านหลายมื้อแล้วจ้าเฮ็ดอันนี่ละจ้า
เบิ่งหน่อไม้แม่ฮู้นอนนางไว้พี่น้อง
<laughs> สาบบ้านสาบหยังให้มันแล้วก่อนก็ยังสิได้ออกไปนาจ้าเฮ็ดแนวกิน
แซ่บครับพี่น้อง ครับแม่ฮู้ตำเครื่องใส่ป่นปลาทูครับพี่น้อง
จ้า ป่นปลาทูแล้วก็สิซุปหน่อไม้เท่านั้นละจ้าน่ากินมื้อนี้กินง่ายๆละจ้า
ป่นปลาทูกับซุปหน่อไม้
จ้า
กินแซ่บๆพื้นบ้านเฮาครับพี่น้อง
จ้า อาจจะทาน
ต้มมะเขือไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บ่าวเบี้ยวสนเพิ่นน่ะว่าได้มาป่านนี้
เอาเบี้ยวเพิ่นไปธุระแนวใดบ่เหมือนบ่เห็นนะพี่น้อง ก็เลยถ่ายไว้ท่าเพิ่น
<laughs> ว่าได้มา <laughs> ว่าเพิ่นสิมาแล้วเพิ่นบ่ทันได้มา
แม่ฮู้ป่นปลาทูกันครับ
จ้า จ้า
แม่ฮู้ใส่ปลาทูแล้วครับพี่น้อง
ทูใส่ก่อนแล้วก็ค่อยเอาเขียใส่เนาะ เขียมันอันเพิ่นแหลกง่าย
เนื้อปลาทูเครื่องครกพี่น้องเอ้ยมื้อ
<laughs> โอ้
แซ่บครับ ครับเดี๋ยวให้แม่ฮู้ตำปลาทูแหลกๆกันครับพี่น้อง
จ้า
ครับมะเขือลงแล้วครับบัด
จ้าเขียลงกันจ้า
ปลาทูลงมะเขือลงแล้ว
จ้า
นะครับสูตรป่นปลาทูสูตรแม่ฮู้ครับ
<laughs> สูตรง่ายๆแล้วสูตรแม่ฮู
ใส่มะเขือเข้าไปแห้งหลายกว่าเก่าครับพี่น้องบัด
สูตรง่ายๆ <laughs> เต็มครกหมดแล้วบัดนี้
เครื่องครกวันนี้ยันเต็มครกยิ่งขนาด
<laughs>
เดี๋ยวแม่ฮู้ตำมะเขือกับปลาทูกับเขากันครับพี่น้อง
โอ้ เต็มครกอีหลีบัดนี้
ครับใส่น้ำส้มลงไปแล้วครับพี่น้อง
จ้า น้ำต้มก็บ่ได้ใส่หลายปานใด
เต็มครกครับบัดพี่น้อง
เต็มครก เต็มครกเลยจ้า
หอมใส่แล้วก็ สกเล็กสกเล็กแล้วหอมใส่เลยบ่
โอ้ แมน ใส่
พี่น้อง โอ้เนื้อขาวจนพูนพี่น้อง
โอ้ น้ำหน่อยนะเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยเด้อี
น้ำหน่อยใส่น้ำไปอ ก เขียนโจโก้บ่
แค่นี้
นี่พอดี
<laughs> น้ำปลาใส่จักหน่อยผงชูรสใส่จักหน่อยจ้า
หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ยัดลงไป
นะจ้า
มันปรุงกันครับพี่น้อง
น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลาลงไป หอมใส่สุดท้ายผม
จ้า ซื้อของแล้วเราลืมเอาผ้าเอาหน้ากากออก
ครับ สกเล็กสกเล็กก่อนครับ ครับเมนูต่อไปครับพี่น้องเมนูที่สองเมนูเห็นอย่างน้อเนี่ย
<laughs> ซุปหน่อไม้จ้า
ซุปหน่อไม้ครับ หน่อไม้เสาเสริมไปห้ามผม
จ้าหน่อไม้เสาเสริมไปหาแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็มาเคี่ยนมาเช้านี่
พี่น้อง นอนนั่งไว้อย่างดีครับ
จ้า โอ้ใส่น้ำยานางมันขุ่นละจ้า
โอเคลงไป ฟังเสียงขูดหม้อแล้วพี่น้องโกเลงโกเลงแล้ว <laughs>
จ้าโอ
เต็มครกคือกันครับตัวน้อย
้ โหน้ำยานางหลายเนาะ เอาน้ำยานางออกจักหน่อยกันเนาะ
ซุปมือแกงเนาะเนี่ยเนาะ
<laughs> น้ำยานางเพิ่นยองอันคุณก็เลยอัน นั่นเลยเสียดายนะ พอละ ซุปง่ายๆแล้วเนาะ ซุปใส่อันรสบ่ต้องกี้บักพริกดอก
ซุปใส่พริกผงเลย
พริกผงแล้วจ้า
เอาละครับ ก็ขัวลงไป ก็ขัวสักสองบวงบ่
สองสามบวงแล้ว
สองสามหมดละเต
คนเราก็ได้นำบ่ต้องตำดอก
คนบวงตัวนึงตัวนึง ตำไว้แล้วนำ <laughs> คร
คันนั้นสมัมุติว่าน้ำยานางเราบ่หลายมันก็นั่นอยู่
บ ยั่วเอาเต
ยั่วๆอยู่แต่ว่าเสียดายน้ำยานางมันขุ่นดี
เสียดายน้ำจะนั่งครับมันขุ่นนัวตัวครับ
แม่น
น้ำปลาลงไป ง่ายๆครับพี่น้องซุปเล็กซุปเล็กก็แล้วครับ
<laughs> ง่ายๆแล้วจ้า
ครับกินง่ายๆตามภาษาบ้าน นอกบ้านนาเฮาครับพี่น้องพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านของเฮา
น้องคนมันก็กี้กระเทียมกี้พริกสดกี้หยังเยอะ เนี่ยนั่นนะเฮาเฮ็ด
สูตรง่ายๆแต่แซ่บเด้อพี่น้อง
ง่ายๆ <laughs>
สูตรง่ายๆแซ่บๆครับ
จ้า
ครับแล้วครับ
แล้วละจ้าใส่แต่หอมนั่นละจ้า
ในหัวความเส้นแล้วก็คือ
จ้า
อิดแล้วนะครับ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพาลุยพาแซ่บด้วยพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัด
<laughs> สวัสดีจ้า
ไอ้หูนั่งถาแล้วครับพี่น้อง
มาเด้อจ้ากินข้าว
นะครับพี่น้อง
<laughs> กินข้าวเช้ามื้อเนี่ย ยายหมูกับตูสีสองคนหันละมื้อเนี่ย บ่เบียว บ่ได้มาเอาอย่ามานี่ มาเด้อจ้า
สวัสดีครับ
นี่ก็ป่นปลาแล้วจ้าป่นปลาทูแล้วจ้า
มาแล้วครับพี่น้อง มาดูกับซุปหน่อไม้ครับ
นี่ซุปหน่อไม้กินง่ายๆจ้า
แซ่บๆ
นี่ก็ทอดปลาแดก ทอดปลาร้าจ้า
สาปูน
มาแล้วจ้า
เขาติดมือเลย
<laughs> เล่นปูนบ่เท่า เล่นปูนนั่น มืออันปูอัน
เขาฮ้อนๆ
บ่ใบอัน
ยังหุ่นหนึ่งเขาฮ้อนๆนะ
<laughs> อันเขาล้นเพชรแล้วกินกันนะหนึ่งฮ้อนๆกินจ้ะเขามันจะ
แซ่บ คนคุยฮะ
แข็งแน่
มาแล้วครับ
มาแล้วจ้า
ครับ สองคนมึงอยู่กับตู้สีเอาแบบติดธุระนั่นไหนบ้างครับ มันไปธุระ
เอาน้อยเพิ่นเนาะ โอ้หา ว่าไม่ได้มา แนวให้ต้องกินหาอยู่จ้ะ
สองเท่าบนพี่น้อง
<laughs> มามะละก็มีแล้วเนาะ มะละหน่อย นะ กินง่าย กับปน มาจ้าข้าวเช้านำกันแซ่บ
ทำเลยด้วยเลยพี่น้อง มา
ข้าวฮ้อนๆ แซ่บจ้ะ มะละหน่อย
ขมเยอะหน่อย หน่อยขมเลย ไอ้ขมติ้วเลย
<laughs> ขมอยู่บ่ บ่ได้ไปนาหลายมื้อแล้วจ้ะ เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
ขม
เฮ็ดได้อยู่นะ <laughs> ยังกินหาบ่าวเบี้ยวมื้อใดดอก บ่มาซ้ำ
ใช่ผมมาลองขมไหมบ่ มาลองขมขมยังไม่บ่
เอาเลย แซ่บจ้ะ ลำ <laughs> แจ่วเบาหวาน <laughs> หนังเลย เห็นไหม ปลาข้าวร้อน ปูขาว มาชุบมาใหม่ เอาใหม่เอาใส่ หามาแล้วจ้ะ เอามามันต้มจืดดีๆจ้ะ เป็นอ่อน สาดทั้งหลังของมันเขา
บ่แล้วก็ยังหน่อยครับ
สิแล้วบ่มัน
บ่แล้วก็จะยังหน่อย
สาดทั้งหลัง บ้านจ้ะ
เอามาแล้วก็จะได้
ก็
พ่อของเจ้าของมือพ่อเพิ่นได้เก็บเครื่องมือ บ่ได้นอนเฝ้าเครื่องไม้เครื่องมือ
โอ้ เคียงสายเนี่ยใหญ่ แบบว่าเขาหอน
อุ้ยคน จับพี่น้องมาเด้อขอเรากินแล้วไปเนาะ
มันเขาหอนจ้ะ
อันนี้ครับมากินข้าวครับ ยายหัวกับตัวสีพี่น้อง เขาซุ่มกัน
ตื่นมาเป็นเอาแล้วเนาะก็เป็นเฮ็ดออกเนาะ
เราก็ลืมคุยซุปน้ำใหม่
คิดว่าอยู่กินซุปหน่อไม้จักเที่ย
เป็นซุปหลัดพ้นมาดูได้
ว่าสิว่าคือบ่เสียนคุยซุปหน่อไม้จักเที่ยว่าซั่น แซ่บคนมากินน้ำซุปหน่อไม้ แซ่บบ่ซุปหน่อไม้
สับครับ
มาแล้วจ้า แซ่บเหมือนกันจ้า
เสียงก็แก๊กก็แก๊ก
มาแล้วเหรอ
หลานหน่อยมาแล้วครับ
มา มากินข้าว
ไปสวัสดีครับผู้ชมเร็ว
มา มากินข้าวลูก
มาครับ มาแล้วครับเราแซ่บครับ
มาแล้วจ้า โอ้ เขาสองเขา ขอ แล้วคน แซ่บแซ่บจ้ะ
อยากหลานหน่อยครับหน่อยซ้อนให้ครับ อยากอยู่ลำพู
หน่อไม้ จืดดีดีจ้ะหน่อไม้ ผสมกับต้มโดนนะ
จืดดีป่ะ
จืดดี
อันนี้มันเป็นยังได้พี่น้องคุยคุยอยู่เนี่ย
ไปเดี๋ยวทอดจ้า
ขอจับจับเลยครับ
เรียกปลานิ้นจ้า เป็นสีแซ่บเนาะ รสชาติมันพอดี ลาแล้วบ่เฒ่า
ลาแล้วพี่น้อง
มันหันก็ลืมคุยซุปหน่อไม้
เอาเขามุมมิมมุมมิมอย่างลาแล้ว
น้ำกล่องด้วย อย่าอะไร มันลืมกดบ่ล่ะเฮา
คุยคำนี้กันเบิ่งกันครับพี่น้อง มันลืมกดบ่เนาะบ่
กินสองคน
เอาอยากเด้อพี่น้องเบิ่งก่อน
กล้องบ่เนาะ
ผู้เฒ่า เดี๋ยวคือพี่น้องว่ามันลืมเปิด ลาแล้วบัดพี่น้อง ลงยิ้มแล้วบ่
หลงลืมย่านลืม
น้ำแน่
เปิดอันกล้อง จ้า โอ้โห อิ่มแล้วบ่เฒ่า
อิ่มแล้ว
จ้า อิ่มแล้ว
ผู้เฒ่าพี่น้องหลงลืม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะ อิ่มแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเด้อครับเด้อ
จ้า ฝากช่องลูกชาย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
จ้า
สวัสดีครั
บ สวัสดีจ้า